ช่วงสงกรานต์นี้ใครที่ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดก็มาดูกันก่อนครับ วันนี้ทางช่องโอ๊ตรถผ่อนถูกนะครับ มีรถมาอัปเดตกันนะ วันนี้ผมบุกมาที่โกดัง 3 เลย มีรถหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นรถราคาประมาณ 300,000 กว่าบาทนะ หรือจะเป็นพวกกระบะ D-Max Navara นะ เกียร์ออโต้ไมล์น้อยๆนะ หรือเป็น Accord G9 เราก็มีนะครับ Honda HR-V รวมไปถึงรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ผมบอกเลยว่าแต่ละคันนี่คือสวยทุกคันเราคัดเกรดมาแล้ว จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ และผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณแค่ 5,000 บาทเท่านั้น สนใจห้ามพลาดคลิปนี้ติดตามได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะ สวัสดีครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่ที่โกดังเก็บรถนะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่องโอ๊ตรถผ่อนถูกนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตสต็อกรถช่วงสงกรานต์กันบ้างดีกว่านะครับ คือตอนนี้รถเราเข้ามาเยอะมากนะ จอดกันแน่นเลย มีหลากหลายรุ่นหลากหลายหน้ามากนะครับ ใครหารุ่นไหนแบบไหนดูคลิปนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์นะครับ รถตู้นี่รถตู้เริ่มมีเข้ามาแล้ว มีไมล์น้อยทุกคันเลยนะครับ หรือจะเป็นพวกอัลติสไฮบริดพวกนี้ก็มีแอคคอร์ดเรามีหมดเลยนะ ดูได้ในคลิปนี้ทั้งหมดครับ ดูให้จบเลยนะครับ บอกเลยว่า รถสวยทุกคันแน่นอนนะครับ แต่ก่อนรับชมรายละเอียดเต็มๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะ เดี๋ยวผมจะไล่เป็นบล็อกๆไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆว่ามีรุ่นไหนบ้างนะ สนใจก็แคปหน้าจอกันไว้นะครับ คันนี้เลยเพิ่งเข้ามาแน่นอนนะ ตัวสติกเกอร์ จากต้นทางยังไม่แกะออกเลยนะสำหรับ Altis ตัวไฮบริดครับ คันนี้ตัวไฮบริดแน่นอนนะครับ เป็นตัวไฮบริดไฮแน่นอนนะครับ ดูจากรูปร่างแล้วนะครับ สีขาวมุกทะเบียน 6691 อันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับ เดี๋ยวในคลิปเนี่ยผมจะขึ้นรายละเอียดตัวรุ่นตัวราคาไว้ที่หน้าจอให้นะครับ เพราะว่าบางคันเนี่ยยังไม่ทราบราคา นะ แต่คันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับ ออปชั่นเต็มแน่นอนนะ เบาะหนังพวงมาลัย multifunction เซ็นเซอร์กล้องครบนะครับ นะแอร์แบ็กรอบคัน สีขาวมุกใครสนใจคันนี้ทักทายได้เลยสำหรับตัว Altis ตัวไฮบริดนะครับ รถเพิ่งเข้าร้านมาแล้วก็เดิมทุกจุดด้วยคันนี้นะครับ ผมเดินดูรอบหนึ่งมาแล้วนะครับ ทะเบียน 6691 สนใจแคปหน้าจอทักมาเลย 0984465222 นะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนอยู่ไม่นานก็ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมียาริสอยู่ 2 คันนะครับสำหรับตัวรุ่น 1.2 สปอร์ตนะครับ รถปี 2024 นะครับ ไมล์5,000 โลนี่คือคันนี้เลย คันนี้ไมล์5,000 โล จะมาพร้อมชุดแต่งชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ รถมือเดียวนะ รถมือเดียวเลยคันนี้ค่างวดก็อยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท 8,000 ต้นๆนะ คันนี้ 8,000 ต้นๆ สีเทาดำนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ราคาดีครับ รถปี 2021 นะครับ 49,000 บาทครับ กับเลขไมล์อยู่ประมาณสัก40,000 โลสำหรับตัวยาริส 1.2 สปอร์ตนะครับ คันนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู นะ คันนี้สวยๆเลยนะครับ หรือจะเป็น Accord แล้วก็มีตัว G9 นะครับ 589,000 บาทครับ รถปี 18 นะครับนะ คลิปนี้ผมจะพาชม ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะรถเยอะจริงๆนะครับ ให้ดูว่ามีรุ่นไหนอยู่บ้างนะ ใครสนใจทักทายมาเลยนะครับ นี่ Camry นี่ Camry เข้าใหม่เราก็มีนะ เรามีทั้งตัวรุ่น 2.0G 2.5G ตัวไฮบริดมีหมดเลยนะครับ นี่ Camry นะครับนี่ Altis Altis นะครับ รถเยอะครับ รถมีเยอะมาก รถมีเยอะมาก ตรงนี้รถเข้าใหม่หมดเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ย Camry ทะเบียน 5323 นะครับ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ อันนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกันตัว New Yaris นะครับ ตัว New Yaris สีเทานะครับ ค่างวดจะอยู่ประมาณสัก 8,000 นะครับ คันนี้สวยนะครับ เรามีอยู่หลายรุ่นหลายสีด้วย สีขาวเราก็มีนะ นอกจากสีเทาคันนี้เรามีสีขาวเหมือนกันนะครับ เนี่ยมีใครสนใจคันไหนทักทายได้เลยนะครับ คือในคลิปนี้นะครับมันจะเปิดดูรถไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ารถมันล็อกหมดเลยทุกคันนะครับ ผมก็จะเน้นๆพาเดินชมเรื่อยๆนะครับนี่อย่างรถตู้คันนี้ คันนี้ราคาดีนะครับ700,000 779นะครับ เกียร์ธรรมดาเบาะ VIP ทะเบียน 2799 นะครับ เบาะ VIP เกียร์ธรรมดา เบาะดำนะ 3 แถว เบาะตัวใหญ่น่าใช้นะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ก็ค่างวดอยู่ประมาณสัก15,000 16,000นะสำหรับตัวรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับนะนี่ผมพาดูเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้ก็มีรถอีก นี่มี Fortuner เข้าใหม่ มีรถตู้เข้าใหม่ตัวหน้ายาวนะคันนี้ปีใหม่เลย1,100,000กว่าบาทนะครับ คันนี้เพิ่งเข้าร้านมาทะเบียน 544 นะครับแล้วมีรู้สึกว่าจะเข้ามาประมาณ 2 คันนะคันนี้นะครับใครหาหน้ายาวก็ทักทายได้ หรือจะเป็นตัว Fortuner สีเทาดำ 2.4 ปี 2018 นะครับ ทะเบียนนี้เลย คันนี้ราคาดีที่สุดเลยนะที่มีนะครับราคา 799 นะครับ 799,000 บาทสีเทาดำครับคันนี้ค่างวดจะอยู่ประมาณหมื่น 14,000โดยประมาณนะครับ14,000บวกลบนะครับสำหรับคันนี้นะนี่ Fortuner คันนี้ยังว่างนะครับไมล์แสนกลางๆนะครับรถสวยหรือถ้าใครอยากจะดูรีวิวเพิ่มเติมทักมาเลย โทรหาผมเลย 0984465222 นะครับเดี๋ยวผมส่งรีวิวรถเต็มๆให้ดูนะไปดูกันต่อนะครับ ไปดูกันต่อนะ เดี๋ยวผมพาเดินดูอีกมีรถเยอะมีหลายหน้าหลายรุ่นนะครับคันนี้ก็ใช่นี่คอมพิวเตอร์ตัวหน้ายาวนะครับคันนี้ก็ใช่เนี่ยคอมพิวเตอร์ตัว Fortuner นะครับนี่คันนี้นะทะเบียน 6623 อันนี้ก็รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับรถเพิ่งเข้าร้านมานะเป็นสีขาวมุกนะครับอันนี้เพิ่งเข้าร้านมาเลยนี่มีใครสนใจก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนรถตู้นี่รถตู้ มีเข้ามา 3 คันล็อตนี้สีขาวหมด อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ เป็นรถการท่านะครับ เลขไมล์80,000 โลทุกคันเลยนะครับเนี่ยไมล์80,000 โลทุกคัน รถการท่ามีเข้ามา 3 คันสำหรับตัวรถตู้คอมพิวเตอร์ ใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมียาริสแบบพวกราคา 200,000 กว่าบาทนะครับ250,000 260,000นะครับยาริสนะครับ ปี โฉมหน้าปลาดุกนะครับมันจะมีแง่งๆเนี่ยโฉมนี้นะครับ ราคาไม่แรง นะครับ มีอยู่ 2-3 คัน คันนี้ทักทายมาได้นะครับ จะสดจะผ่อนได้หมดเลย นะครับ อย่างคันนี้ก็เป็น รถปี 2016 นะ ไมล์แสนโล 269 คันนี้ค่างวดอยู่ประมาณสัก5,000 อยู่ประมาณนี้ นะครับ อยู่ประมาณ 5,000 หรือจะเป็น Toyota Corolla Cross นะครับ ขออภัย CSR CSR ตัวท็อปตัวไฮเรามี 2 คันสีแดง เป็นออกแดงโทนเลือดหมูนะ หลังคาดำตัวท็อปเลย นะครับ อย่างคันนี้ก็ รถสวยนะ ต้องบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์นะครับ มีประตูฝาท้ายเปิดไฟฟ้าด้วยนะ จะมีอยู่คันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึงไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้นะ แต่มีให้เลือกอยู่ 2 คัน ราคาก็อยู่ประมาณ 5 ปลาย 6 ต้นนะครับ อย่างคันนี้ราคาอยู่ที่ 549,000 บาท ปี 18 คันนี้ค่างวดอยู่ประมาณ 9,000 นะครับ รายได้ 20,000 บาท ซื้อคนเดียวจบเลยสำหรับ Toyota Corolla Toyota CSR นะครับ นะสวยนะ คันนี้ได้หลังคาสีดำมา หลังคาดำกุญแจ keyless นะครับ ไฟ LED นะครับ ไฟหน้า LED ไฟท้าย LED นะครับ CSR ครับนะคันนี้สีแดงเรามี 2 คัน แต่จริงๆเรามีอยู่หลายคันเหมือนกัน นะครับแล้วที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นตัว Altis และเป็น Altis เป็น Vios นะครับ Toyota Vios ก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 269,000 บาท นะ Vios ค่างวดประมาณ 5,500 นะอยู่เรทประมาณนี้ครับ นะครับขึ้นอยู่กับสกอร์เครดิตนะเรื่องค่างวด ลองโทรมาสอบถามเช็ค credit score กันก่อนได้ นะครับส่วนคันนี้อีกคันนี้ก็น่าสนใจ มาพร้อมชุดสเกิร์ตรอบคันด้วยนะยาริสนะครับชุดแต่ง Forteza นะครับคันนี้ตัว 1.2 มิตรครับไมล์แค่ 60,000 โลนะครับราคา 379,000 บาท คันนี้ค่างวดอยู่ประมาณสัก 6,000 6,300 6,400 นะครับ จะได้ไฟหน้า อันนี้สเปคเขาคือไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ แต่ว่าได้ชุดสเกิร์ตมา ชุดสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ อันนี้ยังว่างนะ คันนี้ยังว่างนะครับ นี่ดูเลยชุดแต่งนะครับ สวยนะครับ ดูลงตัวนะครับ น่าใช้นะครับ ผ่อนไม่แพงราคาไม่แรง ภายในเบาะหนังพวงมาลัย multifunction มีจอมีกล้องครบนะครับ ในงบประมาณ 379,000 บาท คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจที่น่าเล่นนะ ยาริสเรามีให้เลือกในสต็อกเยอะมากนะครับนะช่องทางการติดต่อนะ 0984465222 นะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นนะครับ นะโปรโมชั่นจะมีในเรื่องของตัว rate ดอกเบี้ยนะครับ ก็ 2.49%ในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ แล้วก็ของทงของแถมเรามีให้นะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย รถเรามีเยอะมากดูเลยนะครับ รถมีเยอะจริงๆนะครับ เนี่ยตรงนี้ยังมี Vios จอดอยู่อีกนะครับ มี Vios จอดอยู่อีกหลายคันนะครับ แล้วก็ Camry นะ ตัว 2.0G แบบไมล์หลักหมื่น พวกเนี้ยมีหมดเลยนะครับ ใครสนใจ Camry ก็ทักทายมาได้ ติดต่อสอบถามมาเลย เพราะว่ารถมีเยอะมากๆนะ เดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆนะ เพราะว่ารถเยอะจริงๆ เดี๋ยวจะแต่ถ้าใครสนใจรุ่นไหนทักทายได้ผมขึ้นเบอร์ด้านล่างไว้ให้ตลอด นะครับ สำหรับคันนี้ City ตัว 1.0 Turbo นะครับ คันนี้ไมล์น้อยนะ ได้เลขไมล์มาอยู่ 30,000 โลนะครับ ได้เลขไมล์มาอยู่ 30,000 โล คันนี้ราคาขออภัยไมล์70,000 ราคา 389,000 บาท ปี 20 นะครับ คันนี้ก็ค่างวดอยู่ประมาณสัก6,000 กว่าๆ6,000 6ถึง7,000 นะ แล้วก็นอกจากตัวซีดานที่เป็น 4 ประตูเรามีตัวแฮชแบ็กด้วย นะครับ ไมล์40,000 รถปี 22คันนั้นก็สวยนะครับ ตัว SV สีเทาดำคันนั้นราคาอยู่ 479 นะครับ น่าใช้น่าใช้นะครับ มีทั้งเก๋งมีทั้งซีดานมีทั้งเก๋งมีทั้งแฮชแบ็กเลยนะสำหรับตัว City พันเทอร์โบ นะครับ นะใครสนใจรุ่นไหนทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ส่วน Accord นะครับ Accord Honda Accord แล้วก็มีทั้งตัว 2.0 Hybrid 2.0 Hybrid Tech นะครับ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ 779,000 ไปจนถึง 800,000 กว่าๆนะครับ ก็เป็นรถที่หรูน่าใช้นะสำหรับตัว Honda Accord นะครับ ออปชั่นจัดเต็มในราคาที่หายไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นะออปชั่นเต็มราคาลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนและที่สำคัญนะครับ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ ใครที่จะจัดไฟแนนซ์ก็ติดต่อเข้ามาเลย มีให้เลือกหลายคัน มีขาว มีบลอนด์มีเทา เรามีสีเทาด้วยตัว 1.5 Turbo EL คันนั้นราคา 779,000 บาท ไมล์น้อย ไมล์ประมาณ 90,000 โล นะฮะ ฝากไว้ครับสำหรับ Honda Accord นะครับ นี่ Altis เรามีเยอะนะนี่ Altis เรามีเยอะมาก 1.6G 1.8E Minor Change นะครับ ตัว Hybrid เราก็มี นะครับ รถเป็นรถหน่วยงาน ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่มานะ รถแต่ละคันของเรานะ ถ้าเป็น Altis นะ บอกไว้เลยนะครับ ส่วนคันนี้นี่ใกล้ๆกัน คันนี้เป็นได้หลังคาดำมาเลยนะสำหรับตัวยาริสคันนี้สวยนะครับ ใส่ล้อแม็กดำมาด้วยนะครับ ตกแต่งเป็น two-tone เลยขาวดำนะครับ คันนี้รถปี 22 ไมล์49,000 ราคา 459,000 บาทสำหรับตัว 1.2 Sport X Urban โอ้นี่อันนี้ตัวรุ่นพิเศษ นะครับ ตัวรุ่นพิเศษป้ายแดงประมาณ 700,000 อันนี้เหลือ 4 459 ค่างวดประมาณ 7,000 8,000 โดยประมาณนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะ ให้ดูภายนอก เป็นตัวรุ่น 60 ปี Toyota ประเทศไทยนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตัว X Urban นะครับ รถเดิมนะ รถเดิมๆเลย ดูสภาพตัวรถ คันนี้ยังว่างใครสนใจทักทายมานะครับ ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ จำแคปรูปแล้วก็ทักแชทผมมานะครับ ID Line OAT 667 นะครับ สนใจทักมาเลย รถเรามีเยอะ รถเรามีให้เลือกเยอะนะครับเนี่ย Accord ตัว G9 นะ คันนี้ 389,000 บาทนะครับ ออปชั่นจัดเต็มไฟ LED เบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction จอกล้องครบนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะ คันนี้เป็นตัว G9 ตัวโฉมแรกนะครับ คันนี้ยังว่างนะ ถ้าค่างวดก็อยู่ประมาณสัก 6,000 6,000 7,000 นะ ตัว G9 สีบรอนซ์เงินมีอยู่คันเดียว นะครับ ตอนนี้เหลือคันนี้อยู่คันเดียว นะเนี่ยรถเยอะมากใครสนใจ Civic เราก็มีนะตัว FC นะครับ หรือจะเป็นเนี่ยตรงนี้ก็มี Vios อีกแล้วนะ Vios เรามีเยอะมากนะครับ เนี่ยไล่ไปเลยนะครับทีนี้มาดู อีกฝั่งหนึ่งบ้าง นะครับ รถกระบะ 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 นี่ D-Max 1.9 เกรด Z ปี 23 อันนี้ไม่น้อย ไม่20,000กว่าโล นะอันนี้ไม่20,000โล สีเทาแลมโบ สวย ๆ เลย เกียร์ออโต้4ประตู รถมือเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะครับ รถมันอาจจอดอยู่ในซองแคบๆนะ ต้องขออภัยผมต้องเดินเลาะนะครับ เพราะว่า โกดังเราแน่นมาก นะครับ นี่เลยเพิ่งเข้าร้านมา จำเลขทะเบียนไว้นะครับ Isuzu นะครับ Highlander คันนี้เกรด Z เครื่อง1,900นะครับ หรือจะเป็น X Series คันนี้ก็ไม่หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ สีดำเพิ่งเข้ามาเลย เครื่อง1,900 X Series นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้เหมือนกัน ทะเบียนนี้เลย 8629 รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับ D-Max X Series เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาค่างวดต่างๆ ไว้ที่หน้าจอให้นะครับ บางคันเข้ามายังไม่ทราบราคาต้องขออภัย อันนี้เอามาอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ทุกคันที่ให้ดูตรงนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ใครสนใจคันไหนทักทายเข้ามา อย่าช้านะครับ เดี๋ยวรถไม่อยู่นะครับ เนี่ยกระบะ มีเยอะเลยตรงนี้เป็นกระบะ กระบะตัวเตี้ยนะครับนี่กับตัว Z Edition นะครับ Z Edition หรือจะเป็นนิสสันนาวาร่านะครับเนี่ยนาวาร่า นาวาร่าทะเบียน 3187 นะครับ กระบะพวกนี้จะส่งอยู่ประมาณสัก 6-7 พัน นะครับนิสสันนาวาร่านะครับแล้วอันนี้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดตัวรุ่นนี้นะครับ หรือจะเป็นตัวหน้าใหม่เราก็มีนะ เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งคู่เลยทั้ง 4 ประตูแล้วก็ตัว cab อย่างคันนี้ทะเบียน 430 เนี่ยก็ไม่หลักหมื่น อันนี้น่าใช้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสัก4แสนกว่านะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดตัวรถไว้ให้นะครับ สนใจคันนี้ทักทายได้เลย รถสวยแน่นอน ไฟหน้า Quad LED นะครับนี่ หน้าใหม่แล้วนะนาวาร่าหน้าใหม่นะครับ เป็นตัว Caliber เครื่องยนต์ 2.3 นะ 2.3 2.3 E Caliber นะครับนี่ดูสภาพตัวรถสีบรอนซ์คันนี้สีบรอนซ์ นะครับ นี่มีกล้องมองรอบคันมาด้วยนะครับ รถเดิมมือเดียวแน่นอนนะ รถสวยน่าใช้นะครับ รุ่นนี้จะทยอยเข้ามาอีกนะอ่ะตัว V ขออภัยคันนี้ นะเป็นตัวรุ่น V นะ4ประตูนะครับ นะทะเบียน 430 ใครชอบคันนี้สนใจคันนี้ทักทายเข้ามานะแล้วก็มีสีแดงอีกหนึ่งคันนะครับ หน้าใหม่เหมือนกันนะครับคันนี้เป็นสีแดงเกียร์ธรรมดา เป็นตัว cab นั่นเองนะตัว NP 300 ตัว Black Edition นะครับรถปีใหม่ๆนะครับ ปีแบบ 20จด22 อะไรประมาณเนี้ยนะครับ คันนี้สีแดง คันนี้สีแดง นะครับ สภาพสวยครับ สภาพสวย นี่ดูเลขทะเบียนนะ ทะเบียนนี้เลย 897 ครับ ทะเบียน 897 อันนี้เพิ่งเข้าร้านมานะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะ สนใจคันไหนทักทายได้เลยนะครับ 0984465222 นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาพูดคุยได้นะ ID Line OAT 667 ครับนะ OAT 667 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งริมฝั่งนี้กันต่อว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ มาดูรถที่จอดอยู่ตรงนี้กันบ้างอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Honda HRV นะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีเหมือนกันเมื่อมีการเข้ามานะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะก็ได้มาเป็นสีเทาดำนะครับ เป็นตัวรุ่น 1.8 EL นะรถปี 20 นะครับ 579,000 บาทครับ ใครสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับ คือออปชันเขาให้มาเนี่ยไฟหน้า Full LED Max 17 นิ้วภายในสีดำพวงมาลัย Multi Function นะครับ คันนี้ราคา 579 ค่างวดอยู่ประมาณ 10,000 นะ ประมาณ 1,500 โดยประมาณนะครับ รายได้ 20,000 บาทคือซื้อคนเดียวจบเลยสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รถสวยๆนะคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ นี่รถยังว่างนะ อยู่ในช่วงของการปรับสภาพนะครับ ใครที่หารถยนต์ SUV รถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับจำเลขทะเบียนคันนี้ไว้ครับ 8007 นะครับ นี่ไฟหน้า LED ไฟท้าย LED คันนี้นะครับ 579,000 บาทนะครับ น่าใช้ น่าใช้ Honda HRV นะครับ บอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะ ถ้าเป็นมือ 2 ก็ยังน่าเล่นนะครับ ยังถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ ไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่นะ ใช้งานง่ายนะครับ อเนกประสงค์ดีด้วยสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ m ิ X Isuzu Mu X นะครับ m ิ X คันนี้เป็นรถฟีดรถใหญ่ที่เอาเข้ามาเลยนะ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ 669 จนถึง 679นะต่างอยู่ประมาณ 10,000 ขึ้นอยู่กับเลขไมล์ค่างวดก็จะอยู่ประมาณ 11,000นะครับ เป็นรถปี 2018 เครื่อง 3,000 ขับ 2 ตัวรุ่น Navi นะครับ เรามีหลายคันเลยใครสนใจทักทายมาได้นะเนี่ยจอดตรงนี้อยู่อีกประมาณคันหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมีตรงนี้อีก รถจะทยอยปรับสภาพนะครับ คือตัวรุ่นเนี้ยนะครับ นอกจากด้านหน้าที่เห็นว่าได้ไฟหน้าแบบเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอก แล้วก็ภายในคันนี้จะเป็นสีเบจพวงมาลัย multifunction นะครับ มีจอ touch screen แอร์ออโต้นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ เป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับ รถหน่วยงานออมสินสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับ นี่เลยรถปี 2021.22 ไมล์90,000 โลนะครับ ตัว 3.0 Ultimate ขับ 2 ครับ สีขาว สวยเลยคันนี้มีคันเดียว 989,000 บาทไม่ถึงล้านนะครับ ค่างวดก็อยู่ประมาณสัก 16,000เกือบเกือบ17,000นะครับ อันนี้รถสวยนะครับ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลัง แม็กขอบ 20 มาแล้ว ดิสเบรก4ล้อนะครับ ภายในเป็นสีน้ำตาลนะ คันนี้ภายในสีน้ำตาลนะครับ คันนี้ได้ภายในสีน้ำตาลนี่ให้ดูเลย มีคันเดียวในร้านด้วยนะครับ เหลือคันเดียวในร้านนะ อันนี้กำลังปรับสภาพอยู่นะครับ ทะเบียน 4148 นะครับสำหรับ Isuzu Mu X นะครับ คันนี้นะ 989,000 บาทนะครับ ใครสนใจทักทายได้เลย มีอยู่คันเดียวนะครับ ติดต่อผมเข้ามาโอ๊ตเพชรยนต์นะ 0984465222 นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรอีกบ้างอ่ะมีนาวาร่านะครับนิสสันนาวาร่ามีจอดอยู่หลายคันรีโว Hilux Revo 2.4e ปี 19 ปี 20 เรามีเยอะ ราคาอยู่ประมาณเริ่มต้นนะ 499 ไปจนถึง 549,000 ถ้าในส่วนของตัวหน้าหล่อนะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้แบบนี้นะ เนี่ยมีให้เลือกหลายคันเลย เรามีให้เลือกหลายคัน สนใจทักทายได้สอบถามได้นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ หรือจะเป็น Fortuner นี่ Toyota Fortuner ตัว Minor Change อันนี้เราก็มีนะ เดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ให้นะครับนะสีขาวนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังด้านหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วจากโฉมเก่า ไฟตัดหมอก LED ดวงเล็กลงนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 นะ ล้อแม็ก 18 ลายใหม่นะครับ ภายในโทนสีดำนะคันนี้ ภายในดำไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับ นี่ให้ดูเลยนะนี่ตัว Minor Change ครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change อยู่ในช่วงของการปรับสภาพคันนี้นะรถยังว่างนะรถยังว่างสนใจสอบถามได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะรีวิวรถทุกประเภทจริงๆนะ ผมรวมรถให้ดูเลยอัปเดตสต็อกกันไปเลยนะ ที่โกดัง 3 สนใจทักทายได้นะครับ แต่ละคันจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ สนใจรถประเภทไหนติดต่อเข้ามานะนี่นะครับ ผมพาเดินดูรอบเลย รถมีเยอะจริง ๆนะครับ ใครสนใจก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0984465222 นะครับ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทเกษตรกรค้าขายเจ้าของธุรกิจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าต้องการสอบถามเรื่องรายละเอียดการออกรถ ยินดีให้คำปรึกษา ผมอยู่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมไว้เลย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ